มาค่ะเพื่อน FC วันนี้เรา มาทำข้าวต้มกันเถอะค่ะ ข้าวต้มทรงเครื่องใส่เห็ดหอมใส่ ดอกไม้จีนใส่เกากี้นะใส่หมูสับนะเพื่อน FC อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ วันนี้ไม่ได้อัปเดตน้องนกให้ดูนะครับเพื่อน FC พาไปหาหมอกลับมาแล้วน้องก็ไม่ไหวหมอบอกว่าไม่ได้เป็นโรค แต่ว่าน้องโดนแมวกัดเยอะน้องก็เลย ทนบาดแผลไม่ไหวน้องเสียแล้ว เดี๋ยวว่าวันพระใหญ่เข้าพรรษาจะไปใส่บาตรให้น้องเพื่อน FC น้องทนบาดแผลไม่ไหวทั้งปีกทั้งคอทั้งหัว ตายแล้วเพื่อน FC แล้วก็ช่วยชีวิตเขาได้แค่3 วันเอง ทำข้าวต้มไรซ์เบอร์รี่ นี่เราใส่ข้าวต้มทรงเครื่องใส่ข้าวต้มสมุนไพรเพื่อน FC ใส่เห็ดหอมใส่ ถั่วแดงถั่วเม็ดใหญ่เพื่อน FC แล้วก็ใส่เห็ดหอมใส่ดอกไม้จีนเม็ดเกากี้ไว้ใส่ทีหลังเพื่อน FC ให้ข้าวมันสุกก่อนนะ เนี่ย ให้มันสุกก่อนเพื่อน FC แล้วก็เอาคนอมาใส่นะเพื่อน FC เอาคนอใส่ด้วยนะ เยอะแล้วใส่คนอ3 ก้อนเลยนะเพื่อน FC เพราะว่าข้าวต้มมันเยอะ ไอ้กินข้าวต้มทั้งวันนะเพื่อน FC เอ๊ะ เดี๋ยวจะกินอะไร เดี๋ยวเราก็ใส่หมูสับ หมูสับเราก็ไปตำรากผักชีตำ กระเทียม พริกไทยเม็ดก่อนค่ะเพื่อน FC แล้ว มาหมักแล้วก็มาใส่ให้น้ำเดือดให้ข้าวเดือดก่อนข้าวเราต้มมาค่ะเพื่อน FC เรามาดูข้าวต้มเรากำลังเดือดเลยนะ เอาหมูใส่ เดี๋ยวก็เอาหมูใส่นะคะเพื่อน FC เอาหมูสับใส่ตอนนี้ข้าวมันเดือดแล้ว เราก็รอให้ เห็ดหอมมันสุกนะเพื่อน FC กับถั่วแดงถั่วเม็ดใหญ่เนี่ย ถั่วแดงให้มันสุกก่อน กับเห็ดหอมกับดอกไม้จีนให้มันเปื่อยกันนะเพื่อน FC เดี๋ยวเราค่อยเติมหมักเรียบร้อยแล้ว ใส่ กระเทียมรากผักชี ก็พริกไทยเพื่อน FC ซีอิ๊วขาวแล้วก็ น้ำมันหอยเพื่อน FC ตามแล้วก็เอามาใส่นี่เลยค่ะพริกไทยตามพริกไทยใส่รากผักชี แล้วก็มาใส่ หมูใส่เลยเพื่อน FC หมูสับลงเพื่อน FC ก้อนใหญ่ๆนะ แล้วเราค่อยเติมน้ำนะครับเพื่อน FC ให้หมูเราสุกเราค่อยเติมน้ำอีกหน่อยนึง น้ำสุกน้ำไม่ต้องเยอะมากต้ม ให้หมูมันสุกก่อนให้เห็ดหอมให้ถั่วแดงมันสุกก่อน ดอกไม้จีนสุกนะเพื่อน FC มันเป็นข้าวต้ม เครื่องแบบสมุนไพรนะเพื่อน FC ดูสิใส่หมดเลย ให้หมูมันนี้นั่นก่อนเดี๋ยวค่อยเติมน้ำนะครับเพื่อนซี เราก็ลืมอัปเดตว่าอัปเดตให้เพื่อนซีดูได้น้อง นกที่เราไปหาหมอไปหาแล้วมันอยู่กับเราได้แค่2 วัน 3 วันเองเพื่อนซี หาหมอหมอตรวจดูแล้ว แล้วก็ หมอบอกว่าก็ฉีดยาให้มันแล้วนะเพื่อนซีแต่ว่ามันบาดแผลมันเยอะนะ คนนี้นะเพื่อนซี บาดแผลเยอะนะเพื่อนซีแล้วก็มันเจ็บบาดแผลมันหมอว่ามันไม่ได้เป็นโรคนะมันโดนแมวพวกนี้มันแพ้เขี้ยวแมวนะเพื่อนซี ก็งับตรงคอมันตรงใต้ทอยมันปีกมันหักสองข้างนะเพื่อนซีมันหมอว่ามันทนบาดแผลไม่ไหวมัน หมอว่ามันอยู่ได้ไม่ได้นานเพราะเอากลับมาบ้านที่ให้เพื่อนซีเห็นนั่นแหละ แล้วมันก็ตาย มันนั่งอยู่แล้วนั่งเหมือนคนนั่งคนหลับนะเพื่อนซี สารนะ แล้วเอาใส่ถุงผูกผูกผูก ไม่ทำไงถูกยังดีเลยไปทิ้ง แต่ว่าเดี๋ยวมันไม่มีที่ฝังแถวนี้เดี๋ยวเราก็ จะทำบุญให้เขานะเข้าพรรษาเนี่ยจะใส่บาตรตอนเช้า น่าสงสารมากเลยเพื่อนมาครับเพื่อน FC เรามาดูข้าวต้มเราดีกว่านะ ได้ยังทีนี้ เดี๋ยวเราก็มาใส่ กระเทียมเจียวนะคะเพื่อน FC ในเม็ดเกากี้เอาเม็ดเกากี้ซีนี่เม็ดเกากี้ลงไปเลยเพราะเพื่อนซีมันสุกเร็วถ้าไว้เราใส่นานอ่ะมันจะเปื่อยแล้วเม็ดเกากี้นี่ ใส่ลงไปเอาเม็ดเกากี้ลงไปเพื่อซีให้มันเดือดสักพักหนึ่ง เห็ดหอมคงสุกแล้วเพื่อนซี เนี่ยเอาน้ำไปประมาณนี้เพื่อนซีคลุกคลิกนี่ เพราะข้าวที่เราหุงแล้วมันก็จะไม่อืดขึ้นมานะเพื่อนซี มันก็จะพอดีเลยนะ รอแป๊บหนึ่ง คนๆก่อนเพื่อนซี คนกัน ดีกว่า โอ้มาครับเพื่อนซี เราใส่กระเทียมเจียวก่อนนะเพื่อนซี กระเทียมเจียวลงไปเลยนี่ ใส่หมดเลยเพื่อนซี ใส่หมดนี่เลย นี่ เห็นแล้วค่ะแค่นี้ค่ะ เรียบร้อยก็ตักเลยครับเพื่อนซี ตักใส่ถ้วยเลย นี่ค่ะ แล้วถ้วยวางกันร้อน ตักใส่ถ้วยนะเพื่อนซีตักในถ้วยที่จะใส่ต้นหอมชีแหละลงเลยค่ะ โอ้ยดอกไม้จีนนะครับเพื่อนซีมีดอกไม้จีนด้วย โอ้ ถ้วยนะครับเพื่อนซี มีถั่ว นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนซี นี่ค่ะข้าวต้มทรงเครื่องค่ะ ใส่เห็ดหอมใส่ถั่วแดงเม็ดใหญ่ๆ ใส่ ดอกไม้จีน ใส่ เม็ดเกากี้นะเพื่อนซีก่อนนะคะ ฝากเพื่อนซีฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อนซีพี่น้องทุกคนขอให้ทุกคนเดินทาง ไปทำงานก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทำมาหากินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก็ร่ำรวยทำมาค้าขายก็ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพ